Good morning, everyone. สวัสดีครับนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้คุณครูนรภัทรจะมาสอนในเรื่องของ My Food อ่านนักเรียนออกเสียงตามคุณครูสิลูก Repeat after me. My food. คราวนี้เดี๋ยวเด็กๆจะรู้ว่าคำว่า my food แปลว่าอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับนักเรียน Okay, everyone. Okay. เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องคำว่า my food. Okay, everyone ออกเสียงตามคุณครูอีกรอบหนึ่งลูก My food. My food. Very good. เก่งมากเลยเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคำว่า my food จะแปลว่าอะไร Okay, listen, point and say. Listen คือให้นักเรียนอะไรลูก ฟัง Point ให้นักเรียน ชี้ตามคุณครู ที่คุณครูจะอ่านนะครับ และให้นักเรียนออกเสียงตาม say ก็คือออกเสียงตาม Are you ready? Yes, yes, yes. Okay, let's start. What food do you like? What food do you like? I like soup. I like bread. I like cake. I like fish. Okay, again. What food do you like? I like soup. I like bread. I like cake. I like fish.
เห็นไหมครับเด็กๆ นักเรียนคิดว่าคำว่า food แปลว่าอะไรครับ food แปลว่าอะไรครับ อาหาร อาหารที่เรารับประทานทุกวันนี้เอง เดี๋ยวเรามาดูซิเมื่อกี้ที่นักเรียนเรียนไป อาหารมีอาหารอะไรบ้างนะครับ I like soup. Soup คืออะไรลูก แกงจืด หรือน้ำซุป Very good เก่งมาก คำที่สอง bread. What does it mean, bread? ขนมปัง Very good. Next, cake. What does it mean in Thai? ขนมเค้ก Very good. And the last one, fish. What does it mean in Thai? ปลา Very good. คราวนี้แล้วเราคำถามนี่ล่ะ คนอาจจะมีพ่อครัวถามว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้ที่ถาม What food do you like? ประโยคนี้จะแปลว่าอะไรครับ Like แปลว่าชอบใช่ไหมลูก Food อาหาร อาหารที่คุณชอบคืออะไร เวลานักเรียนตอบ นักเรียนก็จะตอบว่า I like แล้วตามด้วยอาหารออกเสียงตามคุณครูสิลูก Repeat after me. I like. โอเค ได้ไหมครับ ถ้าถามคำถามว่า What food do you like? นักเรียนก็จะตอบว่า I like. Do you understand? Yes, very good. ต่อไป เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอัดคลิปอ่านประโยคคำถามและประโยคคำตอบทั้งหมด 5 ประโยคนี้นะครับ มาส่งคุณครูสิ ใครจะทำได้และก็ออกเสียงได้ถูกต้องนะครับ ผู้ปกครองทุกท่านช่วยน้องๆด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามครูนรภัทรได้ทางกลุ่มไลน์สำหรับวันนี้ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง และสวมแมสก่อนออกจากบ้านนะครับ และเราก็อย่าลืมทบทวนการบ้านสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ Goodbye see you again แล้วพบกันใหม่นะครับเด็กๆ บ๊ายบาย